สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำ ค่ำคืนนี้นะครับผมก็วันนี้วันเสาร์นะครับ ฟุตบอลเยอะนะครับผมก็ เรื่องของทัศนะเหมือนกันครับ วันนี้จัดมาให้เหมือนเดิม 2 คู่นะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณทางสโบท็อปนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมก็มีทางเลือกมากมายสำหรับนักเสี่ยงทายทุกท่านนะครับ การเงินก็มั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้นะครับที่ add ไลน์ 478PSGYW นะครับผม อ่ะ มาดูบอลในวันนี้กันนะครับผมก็จัดมาให้แล้ว 2 คู่นะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับจะเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเบอร์ลี่นะครับผมก็ ผมคิดว่าคู่นี้ใสๆเลยนะครับส่วนตัวเลยนะครับชอบมากคู่นี้นะครับ แมนซิตี้ปีนี้มีผลงานที่ผิดฟอร์มกับที่ผ่านๆมาเยอะนะครับคือปีนี้ช่วงต้นซีซั่น9เกมแรกเนี่ย8-9เกมแรกเนี่ย ทำแต้มหล่นบ่อยมากนะครับผมตอนนี้อยู่ที่14เลยนะครับ12แต้มจาก8เกมนะครับผมก็ ผลงานสะดุดบ่อยนะครับแต่ ในภาพรวมวันนี้นะครับยังบอกว่า ดูดีกว่าเบอร์ลี่หลายเท่าเลยนะเบอร์ลี่ก็ผิดฟอร์มเหมือนกันนะจากปีก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นอันดับที่17อ่ะ มี5คะแนนจาก8นัดนะครับคือ ปีนี้สะกดเขาชนะ ได้ก็คือเนี่ยแหละเกม นัด ล่าสุดเลยนะที่พวกเขาชนะพาเลสมาได้ 1-0 นะครับซึ่งปัญหาหลักของเบอร์ลี่คือก็ยังคงเป็นเรื่องของเกมรุกนะครับเกมรับก็ด้วยนะครับวันนี้ไปเยือนซิตี้ที่ กำลังเก็บกดนะครับแล้วก็ตอนนี้ซิตี้เริ่มจะ เรียกฟอร์มเกมมาละหลังจากที่ชนะมาในเกมล่าสุดในการเจอกับโอลิมปิกอสในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็คิดว่า วันนี้นะครับผมคิดว่า ทุกอย่างนะองค์ประกอบต่างๆคือซิตี้เหนือกว่าทุกอย่างนะครับผมคิดว่าวันนี้ในบ้านด้วย น่าจะชนะได้ นะครับ น่าจะชนะได้นะครับไม่ยากนะครับวันนี้ผมคิดว่า ราคาเปิดมาอาจจะดูแพงนะครับ2ลูกครึ่ง เอ้ย2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะผมคิดว่าวันนี้ ยังไงก็ต้องเชียร์แมนซิตี้นะครับเหนือกว่าทุกอย่างเลยจริงๆนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่เกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับทางบอกโดนะครับ เป็นการพบกันของ2ทีมดังของฝรั่งเศสนะครับผมซึ่งปารีสเนี่ยเป็นทีมที่เหนือกว่าทุกทีมในประเทศเลยนะครับผมก็วันนี้คิดว่าเรื่องของ3แต้มไม่น่าจะ หลุดมือไปไหนแต่คิดว่าเรื่องของสกอร์มันจะไม่ขาดเกินกำแพงที่เปิดมา 2.25 นะเพราะว่าปารีสเป็นทีมที่โปรแกรมเตะถี่มากนะครับก็เพิ่งจะเตะเกมแชมเปี้ยนส์ลีกมานะในการเจอกับไลป์ซิกนะครับก็เดี๋ยววันนี้เตะกับบอกโดแล้วก็เดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าเจอกับแมนยูอีกไปเยือนด้วยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้น่าจะเน้นผลมากกว่านะครับเพราะว่าต้องเป็นการเก็บแรงนักเตะด้วยก่อนจะเจอกับแมนยูอีก 3-4 วันข้างหน้านี้นะครับ ซึ่ง ในขณะเดียวกันเนี่ยปารีสเองก็มีตัวเจ็บอยู่เยอะนะครับโคเบนาร์ด แด็กซ์เลอร์ ทิโลเคเลอร์ อิลิซากัวเย่แล้วก็ อัลดูยาโรติดโทษแบนนะครับผมก็คิดว่าวันนี้น่าจะเน้นผลการแข่งขันมากกว่าใส่เต็มนะก็เลยคิดว่าวันนี้ราคาเปิดมาแพงนะครับผมคิดว่าปารีสชนะแหละแต่อาจจะไม่ขาดถึง3ลูกหรอกก็ให้ลองที่บอกดูดีกว่านะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่นี้ผมให้มองไปที่ แมนซิตี้ครับและก็บอกโดนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อปนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของ Leeds United นะครับผม มีทางเลือกมากมายสำหรับนักเสี่ยงทายทุกท่านนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือการเงิน มั่นคงปลอดภัย 100% นะครับผม ถ้าเกิดสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้ที่ @c78psgyw นะครับ สวัสดีครับ